ขอสัมภาษณ์นิดนึงป้าหลังจากที่มาเป่างูสวัดไปวันนั้นอาการเป็นยังไงบ้างครับ
มันดีขึ้นมาเลย
ดีขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ดีขึ้นข้างหลังนี่ไม่ปวดมันปวดอยู่ข้างหน้านี่ไง
อืม อ๋อ
มันจะปวดเป็นลูกๆขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อันนั้น
คือปกติมัน ก่อนที่จะมานี่มันปวดใช่ไหม
มันปวดกินอะไรไม่ได้เลย
กินไม่ได้เลย
กินไม่ได้นอนไม่ได้ ปวดตลอด
อืม ครับ
ยาทายาเขาให้กินวันละเม็ด
ครับ
ต้องกินครั้งละ2 เม็ด
ครับ
วันหนึ่ง8 เม็ด
ครับ
ขนาดให้กินแค่เม็ดเดียวนะ
ครับ
ต้องเพิ่มเป็น เพิ่มอีก7 เม็ดอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นยาอะไรครับยาแก้ปวด
การแก้ปวดกาบ้า
อ๋อ
ปวดปลายประสาทอะไรพวกนี้
ครับ อ๋อกาบ้าเหรอ
กาบ้าชื่อกาบ้า
ครับ
อะไรก็พูดเลยมัน ชื่อกาบ้า
เดี๋ยวนะสงสัยลุงน่าจะเดินเข้าไปผิดแล้วมั้ง เดี๋ยวนะ อ๋อวันนี้ก็เลยมาซ้ำ
ช้ำ
อืมครับผม
จะให้ควักเอา เนื้อมะเร็งออกด้วยใช่ไหม
เป็น
มะเร็งนี่มาเป็นมะเร็งด้วย
มันอยู่ใกล้กันนะ
มาเป็นที่ตับอ่อนไง
อ๋อ เป็นมะเร็งที่ตับอ่อน ครับอันนี้หมอก็ให้คีโมไหม
กินยาพ่อหรอก
มัน กินยาแทนการให้คีโม
กินยา แค่มันจะกดภูมิไง
อ๋อ
เพราะถ้าคีโมแล้วมันไปทั่วเลยไง
ครับ
มันส่องไปทั่วเลยมันโดนหมดแต่ว่ายานี่มันโดยตรงเฉ
ครับ อืม ครับ
พาะที่ที่เป็น
ครับ
คือมันกดภูมิไม่ให้มันโตขึ้น
ครับ
แล้วเราก็ไม่มีภูมิต้านทานที่จะต้านเชื้อโรคอะไรไง
ครับ
พอโดนอะไรหน่อยเราก็เป็นไงมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ
มันกดภูมิ
มันไม่ได้โดนนะคือเราอ่อนแอปุ๊บ
ครับ
มันก็เกิด
ร่างกายอ่อนแอมันก็จะนั่น
อันนี้มันเป็นก้อนเนื้อไหมครับเป็นไหม
มันหุ้มปลายตับเลย
มันหุ้มพวกไขมันพอกตับ
อ๋อ ครับ
ลักษณะอย่างนั้น
แต่เราก็ดูแต่ในคอมนะเขาไม่ได้ปริ้นออกมาให้ดู
ครับ
แต่ตอนนี้มันยุบละเหลือ8 เซนตอนแรกมันก็เกือบ13
เหลือ 8 เซน
เซนอะ
ครับ
มันน่าจะ
รักษามาปีกับ2 เดือน
พักผ่อนไม่พอ
ลดไป
กินนอนไม่เป็นเวลา
เหลือ 8 เซน
ครับ
เมื่อก่อนป้าขายของที่ตลาดใต้ไง
อ๋อครับผม
เนี่ย
จะเกิดจากขาย มะม่วงสับปะรด
เราก็ไม่ได้กินอะไรมากมาย
ผลไม้ต่างๆอันนี้ กินด้วยเปล่าถ้ากินมันจะเป็นขนาดนั้นไม่ใช่
จริงๆ มันไม่น่าเกี่ยวนะครับมันต้องดูหนึ่งที่กรรมพันธุ์ด้วย
ไม่มี
ว่าถ้ากรรมพันธุ์ใครเป็นไหม
ไม่มีใคร
มีอ่ะ
ถ้าไม่มีก็ถือว่ามันก็เป็นความโชคร้ายของเรานะ คนเรามันเกิดด้วยอำนาจกรรมอะ
ก็
ถ้าไม่มีกรรมก็ไม่เป็น
นั่งคิดนอนคิดคือ ทำ ปลาไง
สมัยเด็กเนาะพ่อหา
พ่อเขาทอดแห
ครับ
ปลามาแล้วไม่มีอะไรจะ
ไหมล่ะ
อ๋อ
กินเอาความรวยไงสมัยก่อนอ่ะ
ครับ ครับ
มีน้องหกคนมีเราคนเดียวที่จะต้องทำกับข้าว
ครับ
ให้เขากินกันทั้งบ้าน
ครับ
ก็สมัยก่อนปลามันเยอะใช่ไหมล่ะมาทีเป็นตะข้องตะข้องหาบกลับไปบ้านน่ะ
ครับ ครับ
เราก็มีหน้าที่ทำปลาทำกับข้าวเขากินเราก็ต้องทำไง
อืม ครับ
เออเนี่ยมันก็เวรกรรมอันนี้ด้วยแหละ
ครับ
อืม
อย่างเช่น ปลาไม่ตายบางคนเอาไปปิ้ง
อืมก็ทุบหัวแล้วก็ปิ้งไง
ดิ้นดึ๊กดึ๊ก
นั่นแหละก็ดิ้นดึงดึงดึงนั่นแหละ
อ่า
ปลาดุกนี่เราฟันเป็นท่อนวางบนขานะเรามองโห แล้วเลิกทำเลย
ครับ อืม
<laughs>
มีผลครับมีผล
เห็นไหมโอ้ย
อ่าก็มีก็คิดว่าส่วนนี้ก็มีเพราะว่าไม่มีใครทำเรา
ครับ
เรามองดู
ก็ต้อง
ครับ
เหมือนกับเราเป็นยักษ์เลยนั่งกินมันก็เปร
ทำไงเนี่ย
ครับ
ียบเทียบนะ
สังเกตถ้าเรา ฝึกกรรมฐานเนี่ยกรรมอ่ะมันจะโผล่เข้ามาในจิตของเรา
เนี่ยอืม
เราก็มันเหมือนเรานึกภาพย้อนหลังที่เราเคยทำกรรมไว้
อืม
นั่นเลยคือการเจาะจงว่าแสดงว่ากรรมตัวนี้ให้ผล อันนี้มันเป็นความเชื่อนะ ถ้าเรานั่งกรรมฐานในการที่เรารู้ต้นเหตุแห่งกรรมของเราเนี่ยเราก็ ใช้วิธีการอุทิศบุญให้เขา ทำบ่อย
ทำซื้อปลาปล่อยมั่ง
วันนี้ก็ไปทำบุญวันนี้วันพระเนี่ยมาเช้า
ๆครับ พอเราทำบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเจ้ากรรมนายเวรเขาเห็นพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงของเรากรรมฐานเนี่ยมันคือการแก้กรรมชั้นดี
อืม
มันไม่ใช่ไปรดน้ำมนต์ไปอาบน้ำมนต์ไม่ใช่นะ
นี่พาไป
กรรมฐานนี่คือการแก้กรรม
อืม
ปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยนะ
พอเรานั่งภาวนาไปจนเห็นต้นตอแห่งกรรมแล้วเขาเรียกว่าต้น ก็คือมันเหมือนการผูกเชือกไว้ผูกเชือกก็คือกรรมไง
อืม
ตอนนี้ถ้าเราแก้ปมถูกอะโรคเราก็หายครับ เขาบอกว่าหมั่นนั่งกรรมฐานถ้านั่งไม่ได้เราก็ใช้วิธีการนอนก็ได้ มันไม่จำเป็นจะต้องนั่งตรงดิ้วไม่ใช่เพราะบางคนเราสังขารเรามันไม่อำนวยก็ใช้วิธีการนอนกรรมฐานก็ได้ก็ภาวนาพุทโธพุทโธไปพอเสร็จแล้วก็อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเรานึกถึง สิ่งที่เราเคยทำก็คืออย่างเช่นเราเคยฆ่าปลา เรารู้ละไอ้กรรมตรงนี้แหละที่มันทำให้เราเป็นแบบนี้เราก็อุทิศบุญให้เขาทำทุกวันทุกวันทุกวันน่ะ มันก็เหมือนเราหยอดเอาตังหยอดกระปุกวันละบาทวันละบาทอ่ะ มันก็มากขึ้นมากขึ้นเจ้ากรรมนายเวรพอได้รับความพึงพอใจที่เราให้อ่ะที่เรา อุทิศให้ทุกวันทุกวันเขาพอใจปุ๊บก็อโหสิกรรมให้กับเรา หลักของพระพุทธเจ้าก็สอนไว้แล้วว่ามนุษย์เรามันเกิดจากกรรมมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นพันธุมีกรรมเป็นกำเนิด
ไม่รู้
แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คำนึงถึงจุดนี้ไงก็ป่วยก็หาหมอ
ไปปฏิบัติธรรมมาเหมือนกัน
แต่ถามว่าหาหมอเนี่ย ก็ถูกวิทยาศาสตร์ก็คือไปหาหมอแล้วกินยาถ้าถามว่ากินยาแล้วมันหายแล้วมันดีขึ้นไหมล่ะ
อ่า
หลังจากป้าไปตะเวนมาหมดละไปหาพระ พ่น
พ่นอ่า
พ่นเป่าไม่รู้กี่หมอแล้วไม่รู้
เป่า อืม
หมอบางที
หมอหมอสอง
รักษาพี่ส่องไปคนไม่รู้ไปไหน
ครับ
ก็ยังมี
แล้วอย่างที่พระพ่นให้ป้าเนี่ยป้าดีขึ้นไหมที่เป็นงูสวัสด์เนี่ย
มันก็เบาปวดแสบปวดร้อนไปนะ
ครับ
แต่มันก็เป็นขึ้นมาอีก
อ๋อมันเป็นขึ้นมาอีกครับ
อืม
ก็เหมือนกันนะที่พ่นไปมันก็ตอนใหม่ๆมันคือ
ครับ
แต่เนี่ยอันนี้เบาเยอะ
ทุเลาลงไป
อ๋อเบาเยอะเลยใช่ไหมที่ผมทำให้
มากินจะกินข้าวกินอะไรได้จริงๆมันไม่อยากกินอะไรเลยกินแต่นมอย่างเดียว
ครับ อืมครับ
แต่มันก็ยังร้อน
เนี่ยแต่มันร้อนมันร้อนมันปวดขึ้นทางหน้าแล้วมันจะดันไปข้างหลังเนี่ยมันเป็นลูกขึ้นๆเนี่ยอะไรของมัน
ครับ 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 วันนี้ก็เลยมาซ้ำ
ซ้ำที
จริงๆว่าถ้าให้ดีนะรักษา3
หาย
วันนะ รักษา3 วันติดต่อกัน จะดี
อืม
ติดต่อกันเลยอย่างเช่นมาวันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ป้าก็มาอีก เพราะว่าการรักษาของผมเนี่ยมันก็เป็นความเชื่อ และการรักษาเนี่ยผมไม่ได้เรียกร้องเงินทองก็คือแล้วแต่จะใส่ค่าครูกี่บาทก็ได้จะสลึงนึงจะ2
อืม ใช่
บาทผมก็ไม่เคยเรียกนะ
อืม
ครั้งแรกที่ป้ามาป้าก็เห็นเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มทำวิธีการ รักษาเรียกว่าบำบัดก็แล้วกันเดี๋ยวไปรักษาเดี๋ยวจะไปผิดสาธารณสุขเข้า โอเคนะครับ
จ้า
หายไปเลย
อันนี้ก็รักษาเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวป้าก็จะกลับละเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
ทำได้ พรุ่งนี้มาใหม่
ครับผม
เดี๋ยวจะบอกอาการว่ากลับไปมากลับมาจะเป็นยังไงคืนนี้
ครับผมเป็นวิทยาทานนะครับผม
อ่า อ่าจ้ะ
แต่ป้าเขารักษาไปป้าเขาบอกว่าจากที่กินข้าวไม่ได้นอนไม่ได้เลยปวดอย่างเดียวหลังจากรักษาไปป้าลุกขึ้นมาเดินได้กินข้าวได้ใช่ไหมป้า
ใช่ หิวเมื่อวานก็มาที่โลกหิวที่โทรหานะเมื่อวานก็มา
หิว ครับ ครับ
บ่นได้แล้ว
หิว
บ่นได้แล้วใช่ไหม <laughs> อันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยป้า
จริงๆอยู่พิษโลกตรงนั้นนะบ้านอีเตี้ยรู้จักมาได้ที่แม่ไปเย็บผ้า
อ๋อ
นั่นแน่ก็
โคมะตูม
อยู่ติดกันนั่นน่ะหลังนั้นน่ะป้าอยู่หลังนี้หลังนี้
ครับ อ๋อครับผม
กลางบ้านพ่อเห็นไหมเรา
ครับ
นั่นแน่อยู่นั่นแน่แต่ตอนนี้เป็นนอนอยู่พิจิตรเพราะอยู่นี่มันดังอยู่พิจิตรมันเงียบ
อ๋อ ครับอันนี้พิจิตรบ้านใครอ่ะ
บ้านเขา
อ๋อบ้านลุง
เออแน่เป็นนอน
อยู่อำเภออะไรนะพิจิตรอ่ะ
พิจิตรแต่ถ้าลอก
อ๋อท่าล่อครับผม
เออนั่นแน่วันนี้ก็กลับไปนอนพิจิตรอีกแน่
อ๋อ
มันอยู่คือมันอยู่
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะลุงเนาะ
นี่คือเราจะนอนอะไรเงียบๆมันไม่ได้ไง
ครับอืม
มัน
หมามันเห่า
หมามะนาว
หมาแล้ว
<laughs> ครับโชคดีครับป้า
จ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะ
ครับผมครับ
จ้า ขอบคุณมากค่ะอ่า
ครับผม กลับแล้วนะครับ
อ่า